บ้านฝันของคู่หูสุดหรูตูน-ก้อยเปิดเผยภาพเต็มหลังครั้งแรก หลังจากที่คู่หูตูน บอดี้สแลมและก้อยรัชวินได้เผยภาพบ้านหลังใหม่ที่ภูเก็ตมาบ้างแต่คราวนี้พวกเขาเล็งเห็นความอยากรู้ของแฟนๆ โดยเปิดเผยภาพบ้านเต็มหลังครั้งแรก บ้านหลังใหญ่2ชั้นด้วยสระว่ายน้ำบริเวณหน้าบ้านโทนสีขาวสะอาดเรียบหรูเป็นที่เรียบร้อยเกือบ 100% แล้ว ภายในบ้านตกแต่งอย่างละเอียดอย่างไรก็ต้องรอให้คู่หูเปิดเผยต่อไปนะคะแต่จากภาพที่เห็นก็เชื่อว่าจะสวยงาม และน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจคือบ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างกว่า 3 ปีและคู่หูก็เคยบอกว่านี่คงเป็นบ้านหลังสุดท้าย ในชีวิตทำให้เกิดคำถามว่าทำไมต้องใช้เวลานานมากขนาดนี้ และบ้านหลังนี้จะมีอะไรพิเศษกว่าบ้านที่อยู่มาก่อน ภาพจาก Instagram Twitter https://www.instagram.com/twitter/ อยากรู้เพิ่มเติม ตูน-ก้อยอัปเดตบ้านที่ภูเก็ตสร้างเกือบ 3 ปีใกล้เสร็จสมบูรณ์ 100% https://home.caphook.com/view296271.html ตูน บอดี้สแลมเผยโฉมบ้านใหม่ที่ภูเก็ตหลังย้ายอยู่ถาวรคาดเป็นหลังสุดท้ายในชีวิต https://home.caphook.com/view278275.html ตูน บอดี้สแลมเปิดภาพบ้านใหม่ สร้างให้ครอบครัวแค่แบบบ้านก็สวยแล้ว https://home.caphook.com/view283249.html คุณคิดว่าเหมือนกันไหม บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านฝันที่คุ้มค่ากับการรอคอย 3 ปีหรือเปล่า มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ